ที่นี่วัดวังคำนะ วัดวังคำ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ๋อ เพิ่นเปิดให้บริการแล้วตัวนี้ อ๋อ เปิดให้เที่ยวแล้ว แต่งชุดแล้ว เพิ่นเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวแล้วบ่ครับ เพิ่นเปิดให้เที่ยวแล้วแม่นบ่ อ๋อ ครับ มาแล่นก็เลยมาหาเที่ยวนำเลยซั่นดอก
โอ้ มางานปีนี้บ่
ครับผม
โมงแล้วเนาะ
ได้แล้ว
ใส่โสร่ง
อ๋อ อ๋อ ครับผม
โสร่งผ้าสไบ
อันนี้จะ ผู้ชายใส่โสร่ง เสื้อ ชุด เป็นบูชา เป็นชุดจังซี่บ่ครับ แม่นบ่
จ้า ใส่ฟรีจ้า ทำบุญสร้าง
อ๋อ โอ้ โอ้ นะครับเนาะ เพิ่นสิเป็นการว่าบริการเสื้อผ้าสำหรับที่เข้าชมนี่เสื้อฟรี บัดนี้เฮาก็สิทำบุญทำบริจาคก็เป็นการหยอดตู้นะครับเนาะ เป็นการใช้หยอดตู้ให้ เป็นการบูชาธูปเทียนไปคารวะนะครับ ตรงนี้คือตู้บริจาคนะครับ ตู้บริจาคนะครับเนาะ ตู้บริจาคสำหรับเข้าเที่ยวเข้าชมของเฮา ครับผม ต้องเข้านี่ก็เกินนะครับเนาะ แต่งตัวซะก่อน โอเค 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 โอเคนะครับเนาะ ครับ ครับผม เดี๋ยวผมรอเพื่อนก่อนนะครับเนาะ ครับเนาะ รอยายก่อนนะครับ โอเค โอเค สวัสดีนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีกันยังต่อนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นด้านในโบสถ์เพิ่นนี่นะครับเนาะ ข้างใน สวัสดีครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิพาเข้าไปเบิ่งสิมไทยเมืองวังเด้อครับเด้อ บาดนี้ทางในนะครับ เป็นสิมไทยเมืองวังนะครับ เป็นสิมคือโบสถ์นะ เป็นสิมไทยเมืองวังนะครับ แต่ก่อนเข้าไปเพิ่นก็จะให้ถอดเกิบซะก่อนนะครับเด้อ ให้ถอดเกิบซะก่อน กรุณา กรุณาถอดเกิบ Please take off your shoe โอเคนะครับเนาะ ก็ถอด ก็ถอดนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าไปก็ลั่นฆ้องซะก่อนนะ เอาลั่นฆ้องซะก่อน ลั่นฆ้องสามเทื่อนะครับเด้อ มุง ลั่นฆ้องสามเทื่อนะครับเด้อ สาธุ โอ้ย ลั่นฆ้องสามเทื่อ หนึ่ง สอง เอามานี่ เออ มา ลั่นก็ไปห้อยไปเนี่ยนะ เป็นหม่องห้อยฆ้อง ไม้ตีฆ้อง อ่ะ ไป พาเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> อันนี้ปรากฏว่าสิจำลองจากหลวงพระบางนะครับเนาะ เห็นอยู่หลวงพระบางคือกันนะครับนี่ เป็นสิมนี่ก็คือหลวงพระบางเลยนะครับ เอิ้นจื่อบ่ได้
เอิ้นหยังก็ศาลา
เออ สิม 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 เป็นสิม เป็นสิมเก่าโบราณนะครับเนาะ เพิ่นเอามาจำลองไว้ให้เบิ่ง โอ้ สวยงามนะครับเนาะ โอ้ นี่พระธาตุหลวง พระธาตุหลวง แต่ก่อนแต่เก่า โอ้ สวยงามมากเลยครับเด้อ อันนี้ สวยงามหลาย งามหลายนะครับ งามหลาย งามหลาย เอานะครับเนาะ โอ้ สวยงามหลายนะครับ เป็นพระ โอ้ คือกันกับอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับเนาะ พระอ้อมนะครับ พระอ้อมเลยนะครับนี่เนาะ ก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับ เพิ่นนำมาประดิษฐานไว้ให้ทายกทายิกาญาติโยมได้สักการะบูชานะ กราบไหว้นะครับเนาะ ก็มาขอพรนำกันนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ สวยงามนะครับเด้อ นะครับ คล้ายๆกับอยู่ฝั่งลาวนะครับเนาะ อยู่ฝั่งลาว ได้มาจำลองอยู่นี้นะครับ มาจำลองไว้ ณ วัดวังคำ บ้านนาวี ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ห่างจากอำเภอเขาวงก็ประมาณบาง 20 กว่ากิโลนะครับ 20 กว่าหลักนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ นี่เนาะ เป็นพระพุทธรูปหลายปางนะครับ
ฮอด 20 ดอก 10 เนี่ย
เออ บาง 10 กว่ากิโล
12 13
เออ บาง 10 กว่าหลักนะครับเนาะ ประมาณนั้น ถือว่าบ่ไกลครับ บ่ไกล บ่ไกล
ไกลนะคะ
นะครับ กับพื้นเพของเพิ่นแถวๆนี้ก็เป็นเผ่าผู้ไทยนะครับ ได้เป็นชนเผ่าผู้ไทย เผ่าผู้ไทย เว้าผู้ไทยนะครับ มานะครับ อันนี้คือพระนะครับ
ก็ห่างจากห้วยม่วงหนองห้างก็ประมาณ
นะครับเนาะ
12
เอามาดูทางนี้ครับบัดนี้ ดูทางสิมเฮานะครับเนาะ ทางสิมเพิ่นเฮ็ดไว้ซี้นะครับเด้อ โอ้ย สวยงามมากเลยนะครับเนาะ เป็นสิมนะครับเนาะ อาจจะพาเดินอ้อมรอบๆซะกันนะครับเนาะ เดินอ้อมรอบๆไปซะกัน สวยงาม สวยงามนะครับ อันนี้เป็นประตูเข้านะครับ แต่เพิ่นก็ปิดไว้ มื้อนี้ปิดไว้ให้เข้าทางเดียวนะครับเนาะ นะ อันนี้ก็เป็นหม่องวางขาตั้งกลอง ตั้งกลองนะครับ ตั้งกลอง คล้ายๆกับอยู่ เอ้า นกแก นกแก นะครับ เที่ยวชม เที่ยวชมนำกันพี่น้องเอ้ย ดอกจำปา ดอกลั่นทม ดอกจำปานะครับ จำปา จำปาขาว จำปาแดง โอ้ สวยงามนะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือสิมนะฮะ เป็นสิม สาธุเด้อ จะมันดี เดี๋ยวมาเบิ่งมาเที่ยวมาชม บ่ไกลแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ย รอบๆก็มีพระพุทธรูป อันนี้คือพญาคชสารนะครับ มากราบมาไหว้พระคือกันนะครับเนาะ นะครับ พญาคชสารเพิ่นก็มากราบไหว้พระคือกันนะครับ เอา จะพาเข้าไปเบิ่งทางใน เข้าไปเบิ่งทางในหอไตรนะครับ หอไตร จะพาเข้าไปเบิ่งนะครับ เพิ่นว่า ห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับ Women are not allowed กันนะครับ กรุณา โอเคนะครับเนาะ รอบๆหอไตรนะครับ รอบๆหอไตร สวยงามนะครับ สวยงาม วิจิตรการตาพอสมควรนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลย ควรเข้ามาเบิ่งมาศึกษานะครับ พวกที่นักศิลปะโบราณต่างๆ ควรเข้ามาเบิ่งมาศึกษานะครับ สวยงามมากๆเลยครับ แล้วพาเข้าไปเบิ่งด้านในครับ ไปเบิ่งด้านในครับ ไปสักการะบูชานะครับเนาะ ไปเบิ่งด้านใน เอา ดูนะครับ ด้านใน ประตูทางเข้านะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามหลาย งามหลาย เข้าไปเบิ่งใน ไปไหว้พระเนาะ ไปไหว้พระ ไปไหว้พระ ดูครับ นี่ข้างในนะครับ เป็นพระพุทธรูป เพิ่นเอามาประดิษฐานไว้ ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชานะครับ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ รอบๆ ด้านนะครับ รอบๆ ด้านเลยเนาะ ที่นี่ เดี๋ยวนะครับ เปิดให้ชมใหม่ๆ นะครับ เปิดให้ชมหลังเพิ่นปฏิทิ เพิ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงให้ดีงามแล้ว เพิ่นก็เริ่มเปิดให้ชมเมื่อต้นปีนะครับ ต้นปีใหม่นี่แหละครับ เป็นต้นมาก็รองรับนักท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ นะครับ บัดนี้นะครับ ก็นักท่องเที่ยวช่วงนี้บ่ทันมาหลายอยู่นะครับเนาะ นะครับ จักหน่อยคงสิหลายนะครับ อันนี้นะครับเนาะ ก็มากราบมาไหว้พระนำกันครับ เป็นพระประธานนะครับ องค์พระประธาน แต่ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปางอีหยังนะครับ ผมก็บ่ฮู้จักคือกันนะครับ ดังนี้นะครับ ก็ขอคุณพระคุณเจ้าจงปกปักรักษาพุทธศาสนิกชนท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี พยาธิโรคาอิหยังที่เป็นก็ให้หายไป ผู้มีร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทั่วหน้าตานะครับ พี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายนะครับ ขอพรพระปกปักรักษา ให้ท่านได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็ได้ ผู้ใดที่แข็งแรงอยู่ก็ให้แข็งแรงต่อๆ ไปนะครับเนาะ ขอพระคุณเจ้าจงปกปักรักษาครับ สาธุครับพี่น้อง สาธุเด้อ เอาครับ จะพาชมนะครับเนาะ จะออกไปทางด้านนอกแล้วบัดนี้ ไปด้านนอกละ ก็จะเอาไว้เท่านี้กันนะครับเนาะ เอา ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ